Hello สุขสันต์วันเกิดพี่เกด
ขอบคุณค่ะ
25
Voilà, we went to quiet, daar ga je naartoe.
Je zit met een
How are you doing, mate?
No ไม่ใช่ธงร้านอาหารอิตาลี
เออว่ะธงอิตาลี
อันนี้คือเมนูอะไรเหรอคะ
พาเมซานอะไร
Praten.
สวัสดีครับเลวี
ไม่ใช่
Wat is dat, Lucas? Eten in een mandje.
ขออนุญาตนะ
ของเราเฉยเลยอ่ะ
Maar Lucas
วันเกิดต้องได้ก่อน
สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่channel ของพี่เกดนะคะแต่ว่าวันนี้พบกับใครพบกับปิยานั่นเอง วันนี้เป็นวันอะไรนะ เป็นวันที่ 7 มิถุนาเป็นวันเกิดของพี่เกดนั่นเอง คือวันนี้เราอะคือแบบก็รักมากแหละ คือเราอะต้องบินมาเลยตั้งแต่ตอนกลางคืนนะ แบบว่ามันมาถึงเนี่ยแบบเกือบเที่ยงคืนเพื่อมาแบบงานวันเกิดของพี่ที่รักขนาดเนี้ย แล้วก็ของขวัญที่เราให้อ่ะนะ อยู่ไหน เป็นนี่เซรามิกที่เราทำเองน่ารักมาก ไปดูเจ้าของวันเกิดกันดีกว่าว่าเขาทำอะไร ดูซิเออพี่เกดแล้วพี่เกดปีนี้เท่าไหร่แล้วอะลืมนับไปแล้วนะเราเจอกันตั้งแต่ปีไหนนะ
อายุ 35 ค่ะ
35แล้ว
ตอนนี้คุณพ่อพาลูกๆไปละ เดี๋ยวเราสามสาวสามสาวคนที่สาม
สาม สาวมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเราสามสาวจะไปเดินในเมืองเกนกัน
เจอกันนะคะ
วันนี้เราจะพากันไปช้อปปิ้งในเมืองเกนก่อนเนาะบรรยากาศแดดอยู่ไหนก่อน พาสาวๆไปเดินในเมืองเกนค่ะ สาวๆสวิตเซอร์แลนด์ สาวสวิสสาวสวิส
สวิตค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะพากันไปโยนโบว์ลิ่งกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค
We have there the salt baths and we have also
ตอนนี้เรากำลังรอเฟรนช์ฟรายของฟรังอยู่นะคะ ฟรังอยากมาทานร้านนี้มาก เพราะว่า มาคราวที่แล้วอ่ะ แล้วแฟนของฟรังอ่ะชอบกิน วันนี้ก็เลยต้องมากิน
มากินเผื่อแฟน
ใช่ มากินเผื่อแฟน เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตากันฟรังสั่งเป็นอะไรอ่ะ
สั่งเป็นพาเมซานอะไรนะ basil
Parmesan basil
มันจะเป็นซอสเขียวๆอ่ะทำมาจาก basil แล้วก็โรยด้วยพาเมซานข้างบน แต่ว่าพี่เกดอยากกินซอสทรัฟเฟิลเดี๋ยวเราจะไปกดซอสทรัฟเฟิลกัน มันกดได้
อ๋อ โอเค เพราะว่ามันเลือกได้สองซอสพี่เห็นในปลา
ใช่ใช่ใช่
ในป้ายในป้าย
แต่จริงๆแล้วเขาจะให้ถ้วยมาแต่เขาไม่ให้มาแต่ว่าเราจะเอาเฟรนช์ฟรายของเราไปใส่
อ่าอ่าโอเคครับ
อ่า ว้าว อันนี้คือเมนูอะไรเหรอคะ พาเมซานอะไร
ตอนนี้เราไปเพิ่มซอส
ทรัฟเฟิลมา
ทรัฟเฟิลมาแล้วไหน
ได้แล้ว
ชิมชิ
อร่อย
อร่อยนางบอก
หอมทรัฟเฟิลมากอ่ะ ชิมชิมแล้ว
ขออนุญาตใช้มือนะคะ อ้าว ชิ้นนี้ไม่ได้
ยังไง
เอาวันนี้ จะชิมทรัฟเฟิล
ปีย่าไปไหนอ่ะ
อืม
ทรัฟเฟิลอร่อยอ่ะ
อืมทรัฟเฟิลอร่อยมาก พี่ชอบทรัฟเฟิลเลย
หอม มันหอม
คือตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะนะคะ ตอนนี้พา ปีย่ามาเลือกซื้อวัฟเฟิลนะ เป็นของฝากกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วเราก็แนะนำเป็นวัฟเฟิลแบบนี้
แต่พี่ย่าเอาอันนี้เป็นช็อกโกแลต
แต่ปีย่าจะซื้ออีกแบบหนึ่ง แต่ว่า ฟังก็ได้ของเหมือนกัน ฟังขอดูของหน่อย ฟังจะหอบอันนี้ไปโยนโบว์ลิ่งเหรอ
จริงๆคืออยากกินแค่นี้แต่อยากได้ผลไม้ คืออยากได้ส้มจริงๆไม่ได้อยากได้เยอะขนาดนี้แต่มันมีแค่ 1.5 กิโลขาย
ฟางที่สวิตมีอันนี้ขาย
โอเคค่ะ ก็
โอ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันวะไอ้นี่เหรออันนี้มันไม่ใช่วาฟเฟิลนี่เธอ
ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปรอดูที่เล่นโบว์ลิ่งกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ไอ้นี่ อุ้ยเสียงเข้า
Hello สุขสันต์วันเกิดพี่เกด
ขอบคุณค่ะ
25 again.
25 ค่ะ
สวัสดี from Retro as well สวัสดี from Thomas as well
สวัสดี
สวัสดี from Christian as well and we going to bowling ตอนนี้เราอยู่บนรถของเพื่อนค่ะ
สวัสดีทุกคน ขาดมากเลย
เพื่อนมารับเนาะ จากการที่เราไปช้อปปิ้งมา ได้เสื้อคนละตัวสองตัว
ไปช้อปปิ้งไม่คอนเทนต์ ได้อยู่คนเดียว
ใครได้
พี่เกดได้อยู่คนเดียว
โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่โบว์ลิ่งกันเลย
คนไม่ตั้งใจเครียด
พี่เกดเหมือนในนี่เลยอะแม่มดอะผ้าคลุมอะ
คิดว่ามันน่าจะอยู่ตึกนี้แต่
คือตอนนี้นะคะเราอะหลงทางเพราะว่าเราอะ ไปอยู่ตรงไหนของตึกก็ไม่รู้แล้วทีเนี้ย น่าจะอยู่อีกข้างหลังอีกตึกนึงมั้งแล้วก็แบบหาทางไปไม่ถูก ก็เลยมันเงียบงอบเงียบเงียบกันอยู่ตรงนี้ดูลงดิ
ความโบบะของพวกเรานะ โอเคพี่รู้ทางค่ะ ฟังก็รู้ทางแล้ว
<laughs> ต้องเริ่มจากข้างหน้าใช่ปะ
เพราะว่าเคยมาที่นี่พลอยเคยไป อ๋อที่นี่ก็มีเดเลส ไปทางไหนก่อน ในแบบ
ฟังเคยไปที่นั่งแล้วนะตอนที่ว่าวันเกิดเพื่อนอะ
ไอวิสบาร์ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นกัน
How's it going? What did you do today?
เฮ้ยต้องขึ้นมาอีกอ่ะ
โอ้พี่เกด It's a trap นะเนี่ยพี่เกด อ๋อหัวค่ะ อ่า โอเคอุ้ยมีมือ เขินจังถือก็ อืม
You have to ask here.
ฮาอัสกิ
Floyd, last time you had to ask here.
ถึงแล้วยี่ Hello
Hallo. Hallo.
ฮะ
Hello, welcome back. Welcome back.
Hello, long time no see, ça va?
How are you?
I'm good.
Hey Frank. Welcome back.
หก
Yes, yes.
อันที่รู้จักคนนี้ปะ
I'm doing pretty fine.
เคสไง เรื่องมันมีเป็น
Not much special, just
เพื่อนพี่เกดที่ชื่อเคสอะ
work.
ครบแล้วเหรอยังไม่ครบไม่ใช่เหรอมันยังเหลือ
ไม่รู้
Nou, dat
ไม่ยังเหลือเพื่อนคนไทยอีกสองสามคน
Heb ik even gewacht. We allemaal samen kunnen bestellen. Dat is makkelijk. Wat is dat?
ตื่นเต้นไหมจะได้เล่นโบว์ลิ่ง เดี๋ยวถ่ายให้
Ja, jongen. Hè? Nee, restaurant. Hm? Heb je al besteld?
สวัสดีค่ะ ลูคัสลูคัสลูคัส เบามาก
แม่ลูกต้องไอ้นี่หนักกว่านี้ลูก
ถัดมาเขินเขินเขินอยู่สตั๊กอยู่
เฮ้ย สวย
เหลือของยากไว้ เล็งซ้ายๆหน่อย เหลือของยากไว้
Nu zijn het toch, nu zijn het
เฮ้ย
Hey, dat is toch ongelooflijk?
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา ประมาณ5:30นะคะ คือเราอะ กลับจากโบว์ลิ่งมาใช่ไหมคือแบบเราเล่นกันมันมากเลยแบบ2 ชั่วโมงอะตอนนี้เราก็มาร้านอาหารไทยนะคะ ชื่อว่าพญาไทย อันเนี้ยเป็นร้านที่พี่เกด recommend มากเลย ดูบรรยากาศนะคะ ก็แบบ มีแต่ครอบครัวเนาะ ทุกคน enjoy มากคือก็มีสั่งแบบ เสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็มีสั่งแบบอะไรนะก็จะเป็นแบบ homey นะคะ ก็คือมีแต่ครอบครัวกับเพื่อนๆที่สนิทที่จะมานะ
เอา ขนมจีบอีกสอง แล้วก็ต้มแซ่บ กระดูกต้มแซ่บกระดูกอ่อนมันเป็นหม้อไฟอะ
ใช่
สู้อะไรนะ
Nee. Ik was eigenlijk aan het denken.
แล้วก็อันที่เหลือค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ทูเบอร์นะ เราเป็นปักเกอร์
พี่ปักเกอร์
ขอบคุณนะคะ
Gloy, we're talking about board games. Are you always
You would have beaten your ass in bowling if you were here. Ja, oké, daar komt hij.
We would have thrown you to the pins. Waar de winter quiet, daar ga je naartoe.
ตายเลยเธอ
Hij zit met de ekens.
โอเค โอ้ยจานนี้ไม่เรียบร้อยแล้วอ่ะ
Mia, I'll try this. So good.
Doe maar, kom maar.
Volgende keer moet je heel hard zeggen, hè.
We zijn weer bezig. This is
ฟังกินปะ
Dat is
กินเป็นปะ ตอนนี้คือเราทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ สมาชิกก็เริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตคือปีย่าพลอยฟรังส่วนเฮียรุนกำลังตามมานะคะ วันนี้เราจะไม่จบกันแค่กินข้าวเนาะ เราจะไปกันต่อที่บาร์ เราจะไปสั่งเครื่องดื่มกันสักหน่อย เดี๋ยวเราจะไปบาร์ที่พลอยกับเยรุนชอบไปนั่งกันบ่อยๆ ฟัง พลอย
อยากกินวาฟเฟิล
ร้านที่เราอยากมานะคะคือร้านนี้ ชื่อร้าน Spiker ไม่เคยเห็นป้ายชื่อร้านเลย
ไปชิม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองกัน
คือชั้นสอง
โอ้ยระวังบันไดด้วยนะ เดี๋ยวถ้าตรงโซฟาเขาลุกอ่ะ เราจะไปนั่งตรงนั้นนะ
แต่ตรงนี้ก็บรรยากาศดีนะ
คนเหนื่อยหนึ่งกำลัง
หมดแรงแล้วเราฟัง
อิ่มอยากนอนท้องหนังท้องตึงหนังตาหย่อนแล้ว
คนอะยอมแพ้แล้วอะ
มันไม่ค่อยได้ยินต้องพูดดัง
คือทุกคนอะยอมแพ้แล้วอะกินช็อกโกแลตกันทุกคนแต่มาร้านเหล้าอะคืออะไร
ควรเอาไมค์มาติดนะ
เออ
ๆไม่อยู่บ้าน
มาอยู่บ้าน
Hey, it's not that bad. Like
The lighting
oh yeah.
Why your one is better than mine?
Of course.
ฝั่งนี้จะออกเหลืองฝั่งนี้จะออกแบบ
ขาว
มันเหมือนที่กิน
Alsjeblieft, dat is €13,30 alsjeblieft.
มันเหมือนที่กินที่บูธเลยอะ
น่ากินมากเลย
บอกว่าเขาเรียกอะไร
คาเมราอร่อยไหมวอดก้า
ตอนนี้แน่นมากแน่นแล้วก็ตักแล้วก็สนุกมาก
สนุกมาก
happy พอชนะไปรอบหนึ่ง
อวยพรวันเกิดให้พี่เกดหน่อย
อวยพรวันเกิดยังไงดี พ่อกับแม่ฝากมาบอกว่าขอให้พี่เกดมีสุขภาพแข็งแรงนะคะขอก๊อปพ่อกับแม่นะ
ได้ค่ะ พี่จะรักษาสุขภาพนะ พี่จะทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ โอเคอ่ะขอขอบคุณฟังแล้วกันนะ
อุ้ยร้องไห้
ขอบคุณที่ฟังอุตส่าห์บินมาเนาะ ถึงแม้ว่าแดดมันจะส่องตา
อ๋อตอนนี้อยู่บนเครื่อง
บินมาจากสวิตเนาะ บินมาจากบ้านเพื่อที่จะมาวันเกิดพี่ขอบคุณมากนะ
ใช่
ถ้าไม่มีฟังบินมาวันนี้ก็คงไม่สนุกขนาดนี้
นุ้ยไม่พี่เกดมันเริ่มต้นมาจากที่พี่เกดอะ ทำไมต้องถ่ายใกล้ขนาดนี้อะ
เดี๋ยวไม่ได้ยินไง
อ๋อเออไม่สิเราต้องขอบคุณที่พี่เกดอะเป็นคนน่ารักแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน
เอ้ย
ไม่งั้นพี่เกดจะไม่สำคัญขนาดนี้ให้ฟองบินกลับมาปีละครั้ง
ขอบคุณค่ะ
Yeah, I really like
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปของเราแล้ว แต่ว่าเราอยากจะคุยกับปีย่าก่อนว่า
But you cannot do this
ทำไมถึงนั่งเครื่องบินจากสวิตเซอร์แลนด์มาวันเกิดของพี่เกดคะ
ก็จะบอกเลยว่าต้องขอบคุณแบบพี่สาวคนนี้มากเลยคืออย่างที่บอกคือเคยมาเป็น au pair ประเทศนี้ใช่ไหมแล้วก็มันมีช่วงเวลาที่แบบ ยากลำบากแล้วก็มีความทุกข์ใจพี่คนนี้ก็แบบเป็นที่พึ่งให้เสมอ คือแบบบอกเลยการเอาเป็น au pair ไม่ได้ง่ายนะคนทุกคนแบบมาต่างที่แล้วมาคนเดียวอ่ะการที่แบบจะมาหาแบบเจอมิตรภาพดีๆอ่ะ เออก็แบบแน่นอนถึงอาจจะแบบไม่สามารถมาร่วมทุกปีแต่ว่าก็คือให้สัญญาแล้วว่าจะมาหาแบบหลานทุกปีทั้งลูคัสแล้วก็เลวี่ด้วยแล้วก็ปีนี้ก็ทำสำเร็จ
Some kilos
ขอบคุณนะที่มาวันเกิดพี่
แบบขอบคุณนะแบบที่น่ารักกับหนูทุกครั้งเลยขอบคุณค่ะ
พี่จำได้ว่าคริสต์มาสตอนที่ก่อนที่ปีย่าจะย้ายไปอ่ะเออปีย่าบอกว่าพี่เกดเราจะต้องเจอกันอีก เราจะต้องเจอกันอีกนะเออใช่แล้วเราก็ได้เจอกันอีกหลาย ๆ ครั้งหลังจากนั้น
แบบผูกพันอ่ะจำได้เลยตอนพี่เกดบอกว่าตอนท้องลูคัสแล้วเหมือนทักว่าพี่เกดท้องหรือเปล่าแล้วพี่เกดบอกว่าเออท้องอ่ะ คือแบบสงสัยว่าพี่เกดอะมีอาการแปลกๆแล้วแบบตอนนั้นก็อยู่กันที่บ้านสองคนละมั้งแล้วก็เลยทักพี่เกดว่าพี่เกดท้องหรือเปล่าแล้วพี่เกดบอกใช่ไม่ท้องแล้วแบบน้ำตาจะไหลอะแบบผูกพันมากขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้คือรวม
แล้วคลิปนี้เราก็ลากันไปแล้ว ก็พอแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
For one
Cheers Happy birthday ค่ะ